สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ โอเค เมื่อกี้ผมว่าจะเปิดรายการแบบใหม่ๆบ้างนะฮะ แต่เออไม่เป็นไรครับ เอาแบบเดิมดีกว่านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมeieiko คาสกิคนเดิมคนนี้ ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครนะครับ ในเดือนหน้านั่นเอง นั่นก็คือตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะนั่นเองนะครับ ว่ามี skill เป็นยังไงบ้าง ulti เป็นยังไงบ้าง passive เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ skill พิเศษ หนึ่ง พิเศษ สอง เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ จะได้รู้กันนะฮะว่าควรจะอัพเป็น skill พิเศษ หนึ่ง พิเศษ สอง ควรเอาอาวุธ สาม ดาวหรือไม่นะฮะเออเราจะมารีวิวทุกอย่าง และนอกจากนี้นะครับเราจะมาบอกนะครับถึงเซตอุปกรณ์นะครับที่เหมาะสมกับตัวละครไม่ว่าจะเป็นการ์ด buff ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงแผ่นทักษะนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปชมกันนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนั่นเองครับผม สำหรับการโจมตีมันธรรมดานะครับของตัวละครอย่างอาชูล่านะครับโจมตีรายเดี่ยวทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับจากค่า เอช พี ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการโจมตีที่เป็นค่า เอช พี นะครับน่าจะเป็นตัวแรกนะครับของเซิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างอาชูล่านั่นเองเรามาดู skill ต่อไปนะครับก็คือ ultimate skill นะครับโจมตีรายเดียว สาม ครั้งสร้างความเสียหายถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่สถานะนะครับบ้าคลั่งก็จะทำให้สามารถไล่ ultimate skill นะครับใส่อีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับถึง สอง ครั้งจากค่าพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากตัวละครของอีกฝ่ายไล่โจมตีมาหาเรานะครับหรือว่าเริ่มโจมตีมาหาเราอาชูราคาบุโตะก็กลับไปสวนหน้าหงายกันเลยทีเดียวนะฮะเออนอกจากนี้นะครับพออัพขึ้น สาม ดาวนะครับค่าความเสียหายนะครับจะเพิ่มจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เอฟเฟกต์แทบจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหและนอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มนะครับค่า เอช พี สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้หนึ่งรอบหรือว่าเขาเรียกว่าง่ายๆว่าโจมตีไปแล้วก็มีการ heal ขึ้นมานั่นเองนะครับถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับต่อไปนะครับเราจะมาดู passive ธรรมดากันก่อนนะครับหลังจากตัวเองได้รับความเสียหายนะฮะไม่ว่าจะทะลุโล่ปูบอมหรือไม่ทะลุโล่ปูบอมนะครับจะสะท้อน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าค่าความเสียหายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แบบสุ่มนะครับให้กับอีกฝ่ายนะครับถึง สี่ ตัวละครนั่นเองเมื่ออัพถึง ห้า ดาวนะครับก็จะเป็นแบบเดิมนะครับแต่ว่าจะเพิ่มจาก สี่ ตัวละครนะครับเป็นทั้งหมดของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับถือว่าค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับจาก สี่ ตัวเป็นทั้งหมดก็โหผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับและพอมาขึ้น ห้า ดาวโม่นะครับก็จะสะท้อนนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ให้กับทุกตัวของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ passive ของตัวละครด้วง คราวนี้เรามาดู passive พิเศษกันดีกว่านะครับสำหรับ passive พิเศษนะครับ เมื่อเริ่มเกมจะเพิ่มค่า เอช พี ของตนเองนะครับถาวร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้นะครับผลของการเพิ่มเลือดนะครับจะเพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่า ว้าวนะฮะก็คล้ายๆตัวละครอย่างเกียโรเกียโรนะครับแต่เกียโรเกียโรเพิ่มให้กับทั้งทีมเนาะแต่เนี่ยเพิ่มให้กับตัวเองถึง สี่ เท่า ก็เท่ากับเพิ่มนะครับรวมค่าเลือดทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและหลังจากนั้นนะฮะจะมีการเพิ่มค่า เอช พี ให้กับตัวเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเมื่อแบบโดนดามง damage นะครับก็จะมีการ heal ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพอขึ้น passive พิเศษ สอง นะครับจะเพิ่มเลือดตัวเองนะครับจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมนั่นก็คือถ้าเกิดตัวละครตัวนี้ตายนะครับผมก็จะคล้ายๆบาคุซัน turn ถัดไปนะครับก็จะมีผลของเอฟเฟกต์นี้นะครับนำอาชูล่าคาบุโตะนะครับกลับคืนมาในสนามอีกหนึ่งครั้งนั่นเอง ซึ่งสามารถเกิดได้เพียงหนึ่งครั้งนะฮะต่อเกมนั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็เป็น skill นะครับทั้งหมดนะฮะทั้ง สี่ skill ไม่ว่าจะโจมตีธรรมดา ultimate skill passive นะครับแล้วก็รวมไปถึง passive พิเศษหรือว่า skill พิเศษนั่นเองนะฮะผมบอกได้เลยว่าโอ้โหค่อนข้างโหดมากๆนะครับใครปั้นสุดนี่คือยืนแท้งหนักๆหน่วงๆได้กันเลยทีเดียวโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธที่เหมาะสมนะครับ การ์ด buff ที่เหมาะสมและก็รวมไปถึงแผ่นทักษะที่เหมาะสมของตัวละครอาชูล่ากันดีกว่าครับสำหรับเซตอุปกรณ์นะครับที่เหมาะสมนะฮะของตัวละครอย่างอาชูร่านะครับผมจะแนะนำนะฮะนั่นก็คือเซตของชุดสูทนะครับนั่นก็คือเพิ่มการสะท้อนของตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ตัวที่เด่นๆนะว่าหรือว่า passive ที่เด่นๆของอาชูร่านะครับก็คือการสะท้อนนั่นเองครับผมแล้วก็เน้นในส่วนของค่า เอช พี นะครับก็จะเป็นไปได้ก็จะเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเพราะจะทำให้ Ultimate Skill ของตัวละครอย่างอาชูร่าคาบุโตะนะครับแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่า Ultimate Skill นะครับมาจากค่า เอช พี นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองนะครับถึกมากยิ่งขึ้นสามารถสะท้อน damage ได้นานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับในส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นส่วนของชุดต่อสู้นะครับจะเพิ่มค่า เอช พี ให้กับตนเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดไม่เน้นนะฮะในส่วนของการสะท้อน damage นะครับก็สามารถนะครับใช้ในส่วนนี้ได้ก็จะทำให้เลือดเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยืนถึกๆหนักๆหน่วงๆและ Ultimate Skill แรงแน่นอนครับและก็แรงกว่าชุดของสูตรแน่นอนครับผมแต่ว่าก็จะทำให้การสะท้อน damage นะครับลดลงไปนะครับผมเอออะไรประมาณนี้นะครับในส่วนนี้นะฮะอันอื่นนะครับก็สามารถใส่เซตแบบคละคละกันได้นะครับเพราะว่าถ้าใส่แบบคละคละกันนะครับก็ขอให้เน้นไปในส่วนของค่า เอช พี เป็นหลักนั่นเองนะครับก็จะทำให้ตัวละครอย่างอาชูล่าอึดมากยิ่งขึ้นแล้วก็โจมตีได้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของการ์ด buff นะครับผมแนะนำให้ เป็นค่า เอช พี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ก็จะเป็นส่วนของ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการ์ด buff ระดับมังกรของอาชูล่านะครับ ถ้าเป็นไปได้จะมี skill ในการสะท้อน damage นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะว่าใครจะมีบ้าง แต่ถ้าเกิดมีผมบอกได้เลยว่าการสะท้อนของอาชูร่าคาบุโตะนี่โหดแน่นอนครับท่านผู้ชม เออ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับในส่วนของแผ่นทักษะนะครับสำหรับแผ่นทักษะของอาชูล่าคาบุโตะนะฮะก็จะเป็นแผ่นทักษะที่เริ่มต้นด้วยนะครับในส่วนของทักษะ ที่เป็นเหรียญสีฟ้านะครับ แล้วก็จบด้วยทักษะเหรียญสีม่วง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแผ่นโจมตีนะฮะก็ให้เน้นนะครับในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มค่า เอช พี นะครับให้กับตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะหรือจะใช้ในส่วนของสะสมพลังก็ได้นะครับ หรือว่าแผ่นเกียรติยศก็จะทำให้การ ultimate skill ของอาชูราคาบุโตะนะฮะที่เป็นการสะสมพลังนะครับ ก็จะแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าผมแนะนำนะฮะก็น่าจะใส่เซตนี้ดีกว่านะครับ เพิ่มค่า เอช พี ให้กับตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะนั่นเอง ในส่วนต่อไปนะครับแผ่นเสริมนะครับ ผมแนะนำนะครับให้เป็นใส่ของ ค่าเพิ่ม เอช พี นะฮะหรือว่าแผ่นกำลังหรือว่าแผ่นหัวใจนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ในส่วนอื่นๆก็สามารถใส่ได้นะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากจะใส่แต่ถ้าเกิดผมแนะนำก็แผ่นหัวใจฮะเป็นหลักนั่นเองครับผมนี่นะฮะก็เป็นทั้งหมดนะครับของอาชูราคาบุโตะในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะฮะในส่วนของตัวละครอย่างอาชูล่านะครับผมก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeieiko คัสกิคนเดิมคนนี้นะฮะก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ